สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ พบกับเบิ้ม ไชยา ที่นะพี่น้อง โอ้ วันนี้ครับ มาพี่น้องมากินตำบักหุ่งครับนะครับ ใส่ปูนะครับ ปู ไข่ต้มครับ ปีกไก่ทอด หน่อไม้ต้มครับพี่น้อง ผักโหระพาครับ ก็มีข้าวปุ้นนะพี่น้อง มา ข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง โอ้ย บ่ถนัดดอกพี่น้อง ข้าวปุ้น แต่ว่าเห็นมันกินก็เป็นตาแซ่บ สลัดอยู่ข้างนอกพี่น้อง ไข่ต้มครับ หน่อไม้บงหวานพี่น้อง หักเลยครับ เราอยากใส่มีดจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย หมากะกัดอย่างนอกทางหลังเนาะ ควักๆ พี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ กรอบๆ หวานๆ ครับ ข้าวเหนียวก็มีนะพี่น้อง ฮ้อนๆ ใหม่ๆ ครับ มากินข้าวปุ้นก่อน หมูเพิ่มครับ แซ่บขนาดพี่น้อง อันนี้แม่ตำให้นะครับ ตำบักหุ่งแซ่บ แซ่บครับพี่น้อง ไข่ต้มครับ นี่มาลองเลยครับ เสื้อครับพี่น้อง ลองสั่งเพิ่นสกรีนเสื้อครับ เบิ้ม ไชยา จันทรีพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาเห็นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครับ เบิ้ม ไชยา จันทรีด้วยครับพี่น้อง เนี่ยเป็นคนเว้าไวนะพี่น้อง เอาหน่อไม้ครับ ด่วนเลยพี่น้อง มื้อนี้เอาหน่อไม้บงหวาน โอ้ย ข้าวฮ้อนพี่น้อง ใส่ข้าวครับ ตำบักหุ่งแล้วพร้อมกันพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห พี่น้อง ใส่ข้าวต้มมา เอาซาปลาเรือพี่น้อง หน่อไม้บงหวานพี่น้อง มันต้องต้มโดน ต้มพอมันสุกอะ กินได้เลยครับ ไปสับเอามื้อนี้ครับ ยุงหลายๆ พี่น้อง หมูหน่วยหนึ่งพี่น้องครับ บักหุ่งก็ไปเอาอยู่หม่องเดียวกับสวนหน่อไม้นะครับ โอ้ เนื้อพอดีพี่น้อง กรอบๆ พี่น้อง ให้ต้มสุกใหม่ๆ ครับ ใส่ตัวหนึ่งตอนหนึ่งเข่าพี่น้อง หอมบักนาวครับ แต่ว่าส้มไปหน่อย ส้มดีครับ มาพี่น้อง อื้อหือ แซ่บขนาดครับ โอ้โห แซ่บขนาดพี่น้อง ลืมคุยกับพี่น้องนะครับ พาไปกินพี่น้องครับ ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปของเบิ้ม ไชยา เพชรจันทรีได้พี่น้องครับ ฝากพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เบิ้ม ไชยา จันทรีด้วยพี่น้อง โอ้ เอาอีกจักหน่อพี่น้อง ครับ มาใหม่ เจ็ดหน่อพี่น้อง หน่อใหญ่ครับ เราใส่คำใหญ่ๆ พี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บครับ โอ้โห กรอบๆ หวานๆ เนาะ แซ่บครับ บ่เบิดว่ากันนะพี่น้องครับ อิ่มแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ เอาตามอิ่มเนาะครับ เทิงข้าวปุ้น เทิงข้าวเหนียว โอ้โห เบิดไปสามหน่อนะพี่น้อง ไข่สองหน่วย ไก่สองชิ้นครับ นี่ครับ เบิ้ม ไชยา จันทรีครับ ต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ถ้ากริยาท่าทางนะครับ ในการกินบ่สุภาพประการใด แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ ที่คอยให้กำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับเบิ้ม ไชยา จันทรีมาตลอดครับ มื้อนี้ครับ เอาบ่เบิดนะพี่น้อง เอาส่ำอิ่มแล้วล่ะครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องเท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ นี่สวัสดีครับ